เฮากับยัง
สบายด
โดยีเฮากับยัง
สบายดี สบายดีทุกคนเลยเนาะ
จะไปดิ
กะ
จนดิ้นไปแล้ว
พบกับสาวฟาร์มอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยนี่ อี พี การเดินทางยังบ่ฮอดเป้าหมายอยู่พี่น้อง เดินทางต่อไป แถวนี้ก็สิมีขี้ต้มลาย นี่ความว่าเลิกเนาะ รถไปคันถ้ารถหนักอีลี่นี่รถสิขาได้เนาะเนาะไม่จริง
โดย คอยเราไอ้ไฟไอ้ฟาร์มที่ให้น้ำบ่เนี่ย
บ้านมือไปแล้วฟาร์มสิให้น้ำบ่ว่าซั่น อันนี้แม่นยังไม่จริง กกเหล่าเนาะ แกมาเฮ็ดหยังกินได้บ่ บ่ฮู้ว่าแม่นหยังเรากิน <laughs> กินได้ มันแม่นหยังบ่ฮู้แต่ว่ากิน ฮะยำกินแท้เลยปะกลืน
แฮะ
ไม่
กินแต่ตัวอ่อน
ไม่กิ้งแทบจะเป็นคนป่าเต็มตัวแล้วนะ
อ่าตอนเป็นเด็กน้อยก็จะกิน เนาะลงล่าเนาะจะหน้าตอยอ่ะน่าจะมอยอ่ะ
โอ้ข่อยฮู้แล้วบัดนี้ไอ้โอ้ย มันมีตัวล็อก ฮู้แล้วบัดนี้กูฮู้มึงแล้ว
บ้านก็
เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ หมวกกระปดในระหว่างที่ย่าง บนได้เย็นก็สิปลดหมวกบนได้ร้อนก็สิใส่หมวกพี่น้อง แต่ว่าลมโคตรแบบ โคตรที่จะเย็นเลยพี่น้องลมหันเนาะแบบมาบ่พักเลย มาแล้วก็มาวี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 เลย ก็พี่น้องวันนี้เป็นซ้ำแยกนะ
โอ้
แยกมาทางนี้
เด็กผู้ภาษาเขาเห็นสุดแต่ฮันเดี๋ยวมันมีอีกไปคุณ
มี มีห้วยซอยหน่อยห้วยซอยใหญ่เนาะ
ผู้ภาษาอยู่ตอนอยู่วันนี้เอาเห็นหน่อย
อันนี้ก็เป็น ห้วยซอยน้อยทางไปห้วยซอยน้อยเด้อตัวนี้ น้องใบกิ้งเคยมาบ่แถวนี้
เฮ้ย
ทางน้าไปทางน้าพุ่นมียังเลย
ไปตามให้ตามส่วนไปไกลได้ไหมจะหอดบานเลย
อ๋อไปตามให้ตามส่วนหน่อยนึงเรามีบานนะ โอเคพี่น้องเดินทางต่อไป โอ้พูน ใกล้ๆมีควัน มีควันด้าน ดังไฟไปจังนะพี่น้อง หรือว่าเขาเจ้าจูดยังกับบ่ฮู้ ใกล้ๆมีควัน ตัวภูใกล้ๆหันตามที่เศร้าฟาร์มขาดดาวอาจจะเป็นทางไปห้วยเดือเนาะพี่น้อง คือซีเมนต์แหละ <laughs> โอ้พี่น้องมีหัวคันไว้ เปิดประตูเข้าไปแล้วก็อัดพร้อม ต้องไปเปิดเนาะ นี่เลย เมื่อกี้ทางหน้าเป็นหมู่หมู่บ้านแล้วเนาะแม่นปะ หมู่บ้านยังทางหน้า ห้วยซอยน้อยเนาะ นี่เลย กำลังย่างไปได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงเขาเจ้า เสียงไก่เสียงหมูเนาะแล้วก็เสียงเด็กน้อยให้ นี่ แล้วก็มีเฮือนมีตู้เป็นหมู่บ้านได้พี่น้อง นำอีกแล้ว นำไส้เดียวกันกับที่เจ้าฟาร์มค้าเมื่อกี้นี้เนาะอยู่บนหัวหัน กันนี่เลย นี่หมู่บ้านเขาเจ้ากะ มีเฮือนเป็นลั่งเป็นตู้เลยเนาะแบบดั้งเดิมเลยนี่ หมู่บ้าน โอ้เหล่าเขาก็มี หมู่บ้านกลางหุบเขาของแท้พี่น้อง ของแท้เลย ก็ ย่างมาเมื่อยๆเนาะอาจสิบ่ได้ไปเลาะไปเบิ่งแต่ละเฮือนแต่ละหลังแต่ก็เบิ่งเขาเจ้าใช้ชีวิตเนาะ เป็นตู้เป็นไฮเป็นนั่นเป็นนี่ก็ คือ แต่เก่าเลยเนาะสาวฟาร์มมาเห็นก็คิดฮอดภาพบรรยากาศเก่าๆสมัยสาวฟาร์มก็ยังน้อยก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ห้วยเดือก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อู้มาอีกแล้ว โพทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกแล้ว โอ้ยคักเคยพี่น้อง หมู่บ้านกลางหุบเข้า คัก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 นี่ หมู่บ้านกลางหุบเข้าห้องแท้เลย สฟาร์มสังเกตก็สิมีแต่เฮือนแล้วก็เหลาเนาะ เหลาเขาเหลาซาลีปะปนกันไป นี่เลยสฟาร์มก็ห้ากระหูได้ ว่าอยู่แถวนี้มีหมู่บ้าน มีเฮือนมีหลังคาคนเนาะ พาผู้พาพาพาดงขึ้นผู้ลงห้อย ขึ้นอีกแล้ว <laughs> นี่ พูน ออมอยู่นี่ไป ขึ้นไปหัน ออมลงมาเนาะนี่ ตามผ้านี่เลยออม ลงมานี่แล้วก็ขึ้นมานี่ ฝั่งนั้นก็ขึ้น ป่านนี้ยังบ่ฮอดเป้าหมายอยู่พี่น้อง กับพาหมู่บ้านมาแล้วเนาะ เดินต่อไป
ตัวนี้ก็ภูภาค
สุดภูนี้แล้วก็ยังภูนั้น
เมื่อยปะ
ภูผ้าสลับซับซ้อนเลย
ไปทางห้วยซอยไงเนาะ ภูภาค
พูน ให้ไม่เจียก็ขึ้น ผู้หน่วยนั้นเนาะแล้วก็ลง แล้วก็โหดเนาะเขาจะว่า แต่ว่าตอนนี้ก็พากันเดินทางมา ห้าชั่วโมงแล้วพี่น้อง ห้าชั่วโมงเต็มๆเลยเนาะ ตามที่ซาฟาร์มนับมายังบ่หอดซาฟาร์มขาดว่า น่าสิประมาณ เจ็ดแปดเจ็ดหรือแปดชั่วโมงเนาะ จังสิไปหอด กะในได้ก็สู้ๆเนาะ ย่างไปอีกเส้นทางยังยาวไกลเป้าหมายเรากำลังรอท่าอยู่ทุกคน จริง เว้นสิเก่งเนาะ <laughs> เป้าหมายก็อยู่นั่นไกลๆเลยขึ้นผู้อีกอันนึงแล้วก็ฮอด
ก็สิมาฮอด
เป็นได้ความรู้สึก
ความรู้สึก ความรู้สึกก็แม่น
เอาย่าง
ยังบ่ฟูเทื่อ
ย่างมาหาเฮาแล้วเด็
กลับฮอดบ้านก่อน
นี่ย่างลงมาน่ะ
ที่ล้อมรอบ
ไม่ปลังไปหู้นะ
ล้อมรอบ ปูน
ไม่เจี๊ยไปหู้นะ
ตูบกับตัวนั้นเลยพี่น้อง ยังย่างขึ้นไปถึงภูอีก <laughs> นั่งอยู่นี่ก็สิเห็นแต่ให้เห็นแต่ส่วนนะ พุ่น <laughs> คนที่ดีใจสุดก็อาจสิแม่นคนนี้ เพราะว่ายังเพราะว่าหอดให้หอดส่วนเพิ่นละพี่น้อง เต้นกระดองกระดอยอยู่นะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่ง สร้างฟาร์มงึดเลยรถซิ่งขึ้นมาได้จังได้ก่อน เบิ่งดูค่ะลุบบนเนินเนาะขึ้นมา ผู้บักสูงบักสันๆซะฟาร์มพักซ่องเทือพักละนี่ ยังบ่สุดอยู่เนาะ โอ้ยพี่น้อง บักสันๆ จนว่าเมื่อย เบิ่งแต่ทางนั่นแหละพี่น้อง ถ่ายในโทรศัพท์อาจสิบ่สั่นเนาะแต่ว่าความจริงสั่นนะ ซะฟาร์มย่างหมดแต่พูนลงมาตามห้วยแดงๆนี้เลยแล้วก็สุดจำห้วยหันแล้วก็ ย่างขึ้นมาฝากนี่อีกบัดนี้ ย่างขึ้นย่างลงอยู่เนาะพี่น้อง เดินต่อไป ผู้สั่น โอ้นี่เลยพี่น้อง ในที่สุดเป้าหมายเฮา มาถึงจุดถึงหมายแล้ว นี่ มาหอดเฮือนหอดฟาร์มเนาะ ตูบเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าไปหอดแล้วเนาะเมื่อกี้แต่ซาฟาร์มยังบ่หอดเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซาฟาร์มกลับมาหอดที่ตูบเที่ยงห้องน้องใหม่เจี๊ยแล้วเนาะซาฟาร์มก็สิเข้าไปนั่งพักผ่อนนั่นนี่ก่อนนั่นล่ะค่ะคอยเบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดหยังต่อไป สำหรับ อี พี นี้เนาะก็สิขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเจอกัน อี พี ต่อไปเนาะว่าซาฟาร์มสิเฮ็ดหยังต่อ บ๊ายบาย สวัสดีเนาะ